โอ้โรงทานมาอีกแล้วโรงทานมาจากไหนครับนี่นะ มาจากไหนครับผม โรงทานวัดแฮค่ะ โอ้ผู้สาวน้อยอยากอายตอบ <laughs> ถามกับมาตอบให้แม่ตอบแทนมาแต่บ้านแฮครับผม โอ้เห็นยังมาครับวันนี้ลง
ผัดไทยครับ
ผัดไทยครับผมอืมหอมห่วยห่วยใหม่ๆสดสดร้อนร้อนๆลงทานจากบ้านแห่ครับผม ผัดไทยฮ้อนๆ อื้อหือทำบุญใส่ปีใหม่พอดีเนาะวันที่สองมกราคม
ครับ
ครับผม ทำในโอกาสปีใหม่หรือโอกาสอย่างพิเศษบ่ครับนี่นะ
อ๋อวันเกิดลูกสาวพอดีครับ
โอ้วันเกิดลูกสาว
ครับ
โอ้ยเราจะลูกสาวยืนยิ้มยิ้มยั่วยั่วอยู่เนาะ <laughs> วันเกิดผู้สาวน้อยมาทำบุญครับผม แม่มาเฮ็ดหยังแม่
แม่ก็มาหาหมอตัว
มา มาตรวจสิครับผม
ฮะ
มาตรวจบ่ครับ มาตรวจหรือมานอนโรงพยาบาล
มาตรวจ
โอ้ได้ตรวจหรือยังครับนี่นะ
ตรวจแล้วได้ยาแล้ว
ตรวจแล้วได้ยาแล้ว
แม่ถามหาลูกก่อน เป็นไงสวัสดีปีใหม่ลูก
<laughs> สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่ไอ้ทายก็เหลือบัดนี้เด้อ เอาแต่ทั่วงอกนี่เป็นหยังแม่นเบิดแล้วตัวทั่วงอกนี่เป็นหยังเอาบ่ <laughs>
แม่เห็นแต่ลูกกันลบลบเจ้าอยู่โรงเรียนตัวมือ
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อแม่มะลิบ้านหินเกิงเนาะแม่เนาะหรือบ้านลาดขอแม่บ้านหยังเขาเอาไหมเด้อ
บ้านเพื่อนจะมันลืมแม่เนาะ
บ้านเกิง มอๆกันละบ้านเกิงบ้านลาด <laughs>
อันอันบ้านข้างในหมดประมาณนั้น
บาดเข้าแถวยาวอาลาดผู้น้องผู้นะผู้นะผู้นะ อือผัดกระบทันครับผม สงสัยจะได้กินถั่วงอกอีหลีละผัดบ่ทันพี่น้องพุ่นนะ <laughs> โอ้พุ่นนะผู้กับหมูมาเขาแถวมีฮอตฝรั่งพุ่นนะพี่น้องทุกท่านเห็นบ่อีแม่ฝรั่งเขามาเอาลงท่าน <laughs> บาดโต ฝรั่งมากินผัดไทยวันนี้ครับผม หอมห่วยห่วย อื้อหือ ร้อนๆครับร้อนๆครับ สุขสันต์วันเกิดครับทำบุญวันเกิด วันเกิดผู้สาวน้อยคนไหนเอ่ย
แม่ไปก่อนนะลูก
โอ้มีความสุขมากๆนะลูกสุขสันต์วันเกิดครับ Happy Birthday ครับผม เกิดใส่ปีใหม่พอดีครับ สุดยอดมาทำบุญครับคุณแม่ก็ดีให้ลูกสาวถึงสามคนตินะแม่
ลูกสาวคนเดียวค่ะนั้นก็เป็น
โอ้เป็นเพี้ยนเพี้ยนด้วยครับโอ้เพี้ยนเพี้ยนก็มาซอยกันดีให้เพี้ยนเพี้ยนก็ได้ ย่องปานนี้ก็ให้พ่อลุงจักกองนะเด้อ <laughs> ย่องเอาพัดไทยก่อนนี่ <laughs> โอ้นะโอ้มาเข้าแถวกันพี่น้องเข้าแถว เข้าแถวครับเข้าแถวรอเอาผัดไทยยาวอัดลาดพุ่นนะพี่น้อง เพิ่นผัดกระบอทันเนาะเพราะว่าผัดใหม่ๆสดๆไม่ได้ผัดมาจากบ้านครับผมคนเข้าแถวก็เลยรอยาวแน่นี่นะ อือหือเข้าแถวรอเอาผัดไทยครับผมอืม
เข้าแถวรอครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม โอ้สวัสดีคร
สัวัสดี
บ สวัสดีโอ้มาจากประเทศใดนี่นะ
โอ้ฝรั่งเศส
โอ้มาแต่ฝรั่งเศสโอ้โห
Yeah.
เว้าบ้านเฮาก็เปลี่ยนอีพอกูเอ้ยเนาะ
ลูกสาวลูกสาว stay on the emergency.
โอ้เป็น emergency
ไม่สบาย
accident หรือว่า
No, no accident. Um, here. เออนิดหน่อยไม่สบาย
โอ้ โอ้ไม่สบายนิดหน่อย emergency แล้วเดี๋ยวนี้อยู่บ้านไหน
Um, ภูกระดึง
ภูกระดึงติ
ภูกระดึง
ภูกระดึง โอ้ยว่าฟังภาษาค่อยกระหูเลียงอีพอกูเอ้ยมาเก่ง <laughs> มาแต่ภูกระดึงสวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ครับผม คุณนะอืมอันนี้ก็มาตรวจติพอ มาตรวจหรือมาเฝ้าญาติ
ฮะ เฝ้าญาติ
มาเฝ้าญาติติ
บ้านไหนนะ
ฮะ
อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านอยู่บ้านโรงพยาบาลเลยนี่แนว <laughs> คุณนะพี่น้องต่อแถวกันเอาพัดไทยเหงาอัดลาดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
โอ้
อืมสาธุเด้อพี่น้องสาธุสาธุบ่แม่นรถใหม่กำลังสิมาอีกทีนี้นะ รถโรงทานมาอีกทีนี้นะปาดมาเรื่อยๆเด้อโรงทานมาเรื่อยๆเด้อ